ชั้นม.3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 11 มกราคมนะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศ และก็ทุ่งหญ้าของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ในทวีปอเมริกาเหนือหลังจากที่นักเรียนได้ ศึกษาเรื่องของ YouTube การดูจากในหนังสือนะคะ แล้วก็ทำใบงานที่ 11 ที่คุณครูให้ทำและคุณครูก็แอบเฉลยให้แล้วนะคะ นักเรียนก็คงจะพอมีความเข้าใจเป็นเบื้องต้นนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาดูทุ่งหญ้าค่ะ จำได้ไหมทุ่งหญ้าของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ มันมีภูมิอากาศแบบหลากหลายมาก ทั้งมีแบบหนาวเย็น อบอุ่น ร้อน แล้วก็ภูเขาสูงที่มีน้ำแข็งนะคะ เขาก็จะมีทุ่งหญ้านะคะ เช่น ทุ่งหญ้าสวรรณาจะอยู่ในเขตร้อนนะคะ ทุ่งหญ้าสเตปทุ่งหญ้าแพรรี่ แต่ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพามาดูทุ่งหญ้าในบ้านเรานะคะ คุณครูมาถ่ายทำที่ไหน คุณครูมาถ่ายทำที่สวนนาตา เขาก็จะมีการเลี้ยงวัวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัวที่ เอาสายพันธุ์มาจากทวีปอเมริกาเหนือนะคะ นักเรียนดูไปด้านหลัง ถ้าเป็นสีขาวนะคะ สีขาวก็คือวัวอเมริกันบรามันนะคะ ถ้าเป็นสีดำเขาเรียกว่าวัวแบรงกัสและแองกัสนะคะ ซึ่งเขาก็มีการปลูกหญ้าให้วัวกิน หญ้าในที่นี้เป็นทุ่งหญ้าเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สวรรณาหรือทุ่งหญ้าสเตปหรือแพรรี่ แต่เป็นทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าแพงโกล่า นักเรียนมาดูนะคะ นี่คือทุ่งหญ้าแพงโกล่านะคะ เป็นพืชอาหารสัตว์นะคะที่มีความนุ่มและโปรตีนสูงมากเลยนะคะ โปรตีนสูงมาก แล้วมันก็จะเลื้อยเลื้อยเลื้อยมันทน แห้งแล้งก็ทนนะคะ แล้วก็บริเวณที่เป็นน้ำมันก็จะ ทนเช่นเดียวกันไม่ตาย แล้วก็มันจะนุ่มนะคะ วัวจะชอบกินมากนะคะ นี่คือหญ้าแพงโกล่า เราสามารถปลูกได้ในบ้านเรานะคะ สุรินทร์เราก็ปลูกได้ค่ะ อันนี้ก็จะให้ดูเลยนะคะหญ้าแพงโกล่า นี่ขนาดหน้า หนาวนะคะ อากาศค่อนข้างแห้งนะคะ เกษตรกรนะคะเขาก็จะปลูกแพงโกล่าแล้วก็ใช้น้ำในการรด สวยไหมคะ อุ้ยเห็นแล้วอยากกินหญ้าไหมคะ คุณครูไม่อยากกินหญ้านะคะอ้าวทีนี้คุณครูจะให้ไปดูวัวใกล้ๆค่ะวัววัววัว อันนี้เราก็เอาสายพันธุ์มาจากทวีปอเมริกานะคะ ก็มีหลายๆพันธุ์ด้วยกันนะคะ หลายๆพันธุ์อ้าวตามมาตามมาตามมาผ่านทุ่งหญ้าแพงโกล่านะคะ ผ่านทุ่งหญ้าแพงโกล่ามานะคะ อ้าว วัวนะคะเขาชื่อ โควิด ช็อกโกโควิด และก็ลาเต้นะคะ เป็นวัว สายพันธุ์ แบงกัสแองกัสนะคะ ตามมาค่ะตามมาค่ะ ตามมานะคะ วันนี้เราเรียนรู้นอกสถานที่ วัววัววัว บอบอบอ พาเพื่อนมาแล้ว มาเจอกับเพื่อนๆม.3 หน่อยนะคะ เจอกับเพื่อนๆม.3 อ้าวเข้ากล้องหน่อยนะคะเข้ากล้องหน่อย ถ้าเป็นสีดำ เป็นพันธุ์ แองกัสกับแบงกัสนะคะ ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นชาโรเล่อันนี้มาจากทางยุโรปนะคะ ถ้าเป็นสีขาวนะคะสีขาวนี้ คืออเมริกันบราหมันนะคะเชื้อสายมาจากทวีปอเมริกาเหนือนะคะ เอาไหนช็อกโกกับลาเต้อยู่ไหนช็อกโกโควิดมานี่ลูก ช็อกโกกับโควิด เขาเกิดในช่วงที่โควิดระบาดนะคะก็เลยว่าชื่อช็อกโก ฮัลโหล ช็อกโก โควิดลาเต้ ลาเต้ลาเต้นี่เป็นน้องน้อยนะคะลาเต้ ลาเต้เขาเป็นน้องน้อยเขาเพิ่งเกิดมาเขาเป็นวัวตัวผู้โอ้โหพละกำลังแข็งแรงมาก เป็น วัวเลือดผสมนะคะระหว่างพื้นเมืองของบ้านเรากับ ของอเมริกาเหนือนะคะก็เอามาผสมพันธุ์นะโดยการผสมเทียม แล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยแบบนี้แหละค่ะเลี้ยงแบบปล่อยแล้วก็ทำทุ่งหญ้า เป็นทุ่งหญ้าแพงโกล่านะคะซึ่งนักเรียนสามารถไปบอกผู้ปกครองได้นะคะว่าในการเลี้ยงวัวเนี่ยนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ฟางอย่างเดียวเราสามารถทำแปลงหญ้าขึ้นเองได้นะคะ ตอนนี้ก็แพงโกล่าเนี่ยคือเหยียบไปแล้วนุ่มนะคะ เหยียบหญ้าแพงโกล่านั้นนุ่มมากนะคะวัวจะชอบกินนะคะเพราะว่ามันนุ่มแล้วก็โปรตีนอาหารสุดยอดนะคะ สุดยอดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจ นะคะของทวีปอเมริกาเหนือซึ่งอเมริกาเหนือเนี่ยนะคะเขาจะมีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีมากถือว่าเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจนะคะเขาก็มีการเกษตรเหมือนกันนะคะเกษตรของเขาจะอยู่แถวแถวอเมริกากลาง แล้วก็อยู่แถวแถวทะเลแคริบเบียนเป็นหมู่เกาะแต่ถ้าเป็นเศรษฐกิจที่เข้มแข็งในระดับโลกก็มีสหรัฐอเมริกามีแคนาดาแล้วก็มีเม็กซิโกนะคะแต่สองประเทศอเมริกากับแคนาดานี่สุดยอดในเรื่องของเศรษฐกิจมากนะคะทีนี้เราก็ได้มีการบูรณาการก็คือนำเอา สิ่งที่ดีงามของทวีปอเมริกาเหนือนะคะมาใช้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะโดยเฉพาะการเลี้ยงโค เนื้อ ปัจจุบันก็ถือว่าทำรายได้ให้กับคนไทยมาก โดยเฉพาะอำเภอขวาวศรีนครินทร์ของเรา ตอนนี้เขาก็กำลังรวมกลุ่มกันนะคะ เพื่อที่จะทำโคเนื้อนะคะที่มีคุณภาพนะคะ ค่ะนักเรียนคะ วันนี้นะคะถึงแม้ว่า โรงเรียน จะปิด ให้นักเรียนได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะ คุณครูเองก็พยายามจะ หาสิ่งที่ดีๆนะคะ เพื่อมาบูรณาการเชื่อมโยงให้นักเรียนได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้ทางออนไลน์นะคะ โดยไม่ได้ไปท่องเที่ยวที่ไหนไกลนะคะ ก็เอาแถวแถวบ้านของตัวเองนำเอาสิ่งที่ตัวเองทำเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนแล้วก็นำไปขยายผลให้กับผู้ปกครอง อากาศค่อนข้างร้อนแล้วนะคะ ขออนุญาตค่ะ ใส่แว่นตาดำหน่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมทำใบงานที่ 11 ด้วยนะคะ บ๊ายบาย